พร้อมยัง
ครับพร้อมแล้วครับ
เดินเลยครับเดินเลยครับ
ครับ
แหวกออกครับไอ้
ขอทางเลยครับขอทางเลยครับ
ขอทางนะครับขอทางนะครับขอแห่ก่อนแป๊บเดียว
ขอทางครับขอทางครับ ไป
มือได้จับมือ
ไปจากบ้านนา มาหาน้อง รอนิดนึงค่อยๆไปไม่ต้องรีบสดใส ความน้องคนดี เห็นใจ นึกอีกไม่อยากจนนะคนบ่มี ให้สหเงินทองมาขอแต่ง หากำแพงอายร้อง
เดี๋ยวก่อนเจ๊เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวเพิ่งถ่ายรูปเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
น้องต้องรอวันนั้น
เดี๋ยวถ่าย
วันที่ว่า
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะลูกเดี๋ยว ก่อนเดี๋ยวออกมา
จับยก
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวออกมาให้แห่เรียบร้อยก่อนมันร้อน
ช่วงนี้พาเราไปที่อีสานใต้แล้ว อ่ะค่อยๆเดินไม่ต้องรีบไป
เดี๋ยวออกมาค่อยถ่ายครับเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวออกมาก่อนแป๊บเดียว
ได้ตอนนี้ยังไม่ต้องถ่ายรูปน้องกับพี่พีน้องเดี๋ยวน้องแห่เสร็จเดี๋ยวให้ถ่ายทุกท่านเลยกันนะเดี๋ยวเข้าพิธีก่อนเลยกันนะครับ
เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่าย มันร้อนมันร้อน
หากเบาบองอีสานใต้น้องนี่หากเบาบองอีสานใต้หากเบาบองอีสานใต้น้องนี่หากเบาบองอีสานใต้น้องหักหักจะหมดใจน้องหักหักจะหมดใจเสียจังไดจะสิได้เป็นแฟน ตัวน้องนี้คนทางแทนผู้บ่าวหาแม่บอกคนชายแดนตัวน้องนี้คนทางแทนผู้บ่าวหาแม่บอกคนชายแดนอยากได้ไอ้ดีมาควงแขนอยากได้ไอ้ดีมาเป็นแฟนมาใช้แล้วกับผู้ชาย
ยกไป เชิญเชิญ
บอกจ้าบอกจ้าบอกคนดีแล้วบอกไอ้ที่น้องนี้ขอสัญญา
เชิญเชิญ
บอกจ้าบอกจ้าบอกคนดีบอกไอ้ที่น้องนี้ขอสัญญายังเป็น แฟนทำไมดังใจว่าอยากเป็นแฟนทำไมเขาว่าอยากอายเทวดาฟ้านี้ สาวอีสานเป็นคนนะฮักแท้เห็นบ่าวเขาแม่ฮักจนหมดสิ้น สาวอีสานเป็นคนนะฮักแท้เห็นบ่าวเขาแม่ฮักจนหมดสิ้นแต่ว่าภาษาน้ำลายบ่เป็นแต่ว่าเขาแม่น้ำลายบ่เป็นอยากสอนร้องเล่นลำเพลงกันเตอ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเด่นใหญ่นะครับวัดเด่นใหญ่ นะครับหันคา คนกันเองนะแท้ <laughs> ไอ้พี่ไทยอยู่ไหน
เจ้านายกลับไป ไปราชบุรีไปหาหมอ
อ๋อเหรอ
พรุ่งนี้
<laughs> ลืมเอาไม้มาเฉยเลย ลืมเอาไม้มา หลังรถเอง ของใคร อ๋อ ไปเต้นกันตรงนู้นไป อะไรไม่รู้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ไม่ได้ทำอะไรนะ
ระวังชนระวัง เดินก่อนคุณเดินอ่ะ เสียระบบหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวเจ๊ เอาเร็วถ่ายเร็วลูกถ่ายเร็วลูกเขาเดินเดี๋ยวเขามา โอเค เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวระวัง
ที่เรา
เดินก่อนครับเดินก่อนนะครับเดินก่อน
ยาวไปยาวไปแล้วกันนะจ๊ะช่วงนี้เรามองกันสักช่วงหนึ่งแล้วกันนะจ๊ะ ช่วงนี้พาไปเที่ยวเมืองเลย
ไม่ต้องห่วง
เลยไปไหนไม่รู้
ทางนี้เลย ออกครับออกครับออกเสมาครับออกเสมา
ไปเมืองเลยเราได้เจอกันฝากสัมพันธ์รักแน่น ยังจำได้ไหมแฟนแล้วที่ตามจีบน้องต่างจงมองตา กัน มานั่งดูมา ถอดเสื้อหนาวให้งาน คิดถึงพี่ทุกวัน อยู่
ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
ที่เคยเอาใจ งานดอกไม้ปีนี้เห็นที่มา
ออกเร็ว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 
พัน ลูก น้องแก่ยืนยิ้มไม่กล้าทัก
เจ๊ออกก่อนออกก่อนออกก่อน
กลัวเป็นเหมือนแม่ หากพี่จะเธอ ที่รักของรวยน้อยใจ
กฐินวัดนะครับเด่นใหญ่เด่นใหญ่ เดี๋ยวค่อยถ่ายก็ได้ครับเดี๋ยวไม่ไปไหน เอาออกมาออกมาก่อน นี่แหละครับนะ
เสียงเพลงน้องเดินน้องนอนจ้ะเสียงเพลงน้องเดินน้องนอนจ้ะมาลงมาคนลงมาคอยเพแสนสองเอทวีมันหอยใจตรงการมาร้องเพลงที่ไม่มีเที่ยวมาเกิดรักให้มาเจอ
เดินกันครับเดิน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 กันหน่อยครับเดินกันหน่อยครับ
มา ว่า ไม่
เดินกันหน่อยครับเดินกันหน่อยเดินกันหน่อย เดินหน่อยครับเดินหน่อยครับ
งานดอกไม้เลยเห็นเขาจับแขนเดินกับแฟน เขาชมเมียงูดูเราใจกัน น้ำตาพังไหล
เดี๋ยวเราตาลปัด
เขามาอยากเป็นเจ้ามาคู่ เขาไม่รักไม่ห่วงเขาไม่เจียบเราเพราะว่าเขามีเมียเพราะเขามี เมีย
คนที่ไม่มีแฟนส่งเสียงหน่อย
โอ้โห
ให้คอนเสิร์ตถูกหวยด้วยวันนี้ เลขที่ออก
ออกอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวนะครับขออนุญาตแป๊บเดียวกูทนแล้ว ไอ้มีใครบอกเลยไอ้แจ็คไม่บอกเลยอ่ะ ไอ้แจ็คไม่บอกเลยข้างหลังอ่ะ เขาเสมา
ที่ไหนยอเที่ยวไปสืบตายน้องกินหลายเธอบอกมวยน้องกินหลายเงินดอกมวยไปตัดตะแหงชอบกันแหงว่าแค่นอนว่าแค่ นอนเนี่ย
ยังอยู่ในภาคอีสานนะทีนี้เพลงสากลมาเลยกัน
เดี๋ยวขออนุญาตยังครับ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  อย่างนี้ได้อย่างนี้ไม่เป็นไรอย่างนี้ไม่เป็นไร
ช่วงนี้พาไปเที่ยว
แจ็คแจ็ค
สากล
แจ็ค
สากลนครเนี่ย
เข้ามาแล้วปล่อยเลย
วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าไม่น่าลืมเรา ในงานวัน สัญญาว่าจะรักมัน จนโลกเวียนเทียนดวงวัน อาทิตย์จะนำมาเพโร ที่พี่ละของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้ากระโปรงผูกคอ พี่ผูกโบให้น้อง ตาบอกว่าสวยคำชม น้องเอ๋ยได้แต่ก้ม หลบสายตาคมว่าพี่จ้องมอง
เดินก่อนครับเดินก่อนครับเดินก่อนครับถ่ายได้ครับถ่ายได้แต่เดินแต่ต้องเดินไปต้องเดินไปเรื่อยๆครับ อย่าหยุดนะครับอย่าหยุดเดินมาเดินมาดิป้าเดินมาดิ เดินมาดิป้าเดินมาดิ เดินมาดิป้าเดินมาดิ เดินมาดิป้าเดินมาดิ